สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ประจำวันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะครับ ในเรื่องสาระน่ารู้นะความผิดทางอาญานะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอ สั้นๆนะครับ เดี๋ยว คลิปที่น่าสนใจนะครับ ให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
สาระน่ารู้ความผิดทางอาญา ลักปั๊บรับโทษความผิดฐานลักทรัพย์ตามกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท ขโมยของคนอื่น หรือของที่คนอื่นเป็นเจ้าของร่วมด้วย ขโมยเพราะจำใจหรือถูกบังคับให้ขโมย ขโมยเพราะจำเป็น เช่นยากจนของแพงไม่มีเงินซื้อ การขโมยที่มีโทษจำคุก 1-5 ปี ปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาท ขโมยตอนกลางคืน ขโมยบริเวณที่มีภัย เช่น เกิดอุบัติเหตุ น้ำท่วม ไฟไหม้ ทำลายของเพื่อขโมย ปีนเข้าไปขโมย เข้าทางที่ไม่ใช่ทางเข้า หรือเข้าทางที่มีคนเปิดทางไว้ให้ ขโมยโดยการพรางหน้าไม่ให้ใครจำหน้าได้ หลอกว่าเป็นข้าราชการแล้วขโมย ขโมยโดยมีอาวุธหรือร่วมทำผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป ขโมยแล้วซ่อนตัวในที่พักอาศัยหรือสถานที่ราชการ ขโมยตามวัดศาสนสถานหรือศาลเจ้า ขโมยในที่สาธารณะ สถานีรถไฟ ท่าอากาศยาน ขโมยของสาธารณะ เช่นฝาท่อ ถังขยะ ขโมยของของนายจ้าง ขโมยของเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์ พืชพันธุ์ สัตว์ เครื่องมือ ขโมยตามข้อหาข้างต้นตั้งแต่2ข้อขึ้นไป การลักทรัพย์ที่มีโทษจำคุก 3 ปีถึง 10 ปี ปรับ 60,000 ถึง 120,000 บาท ขโมยวัตถุสักการะบูชา พระพุทธรูป วัตถุทางศาสนา ความผิดฐานลักทรัพย์เป็นความผิดทางอาญา ยอมความไม่ได้นะคะ การหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทไม่เป็นคำหยาบคาย แต่เป็นคำใส่ความที่ลดคุณค่าทางสังคมของผู้ถูกหมิ่นประมาทลง ตัวอย่างเช่น พูดใส่ความผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง พูดใส่ความคนตายทำให้พ่อแม่พี่น้อง คู่สมรส ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง จำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าพูดใส่ความโดยการโฆษณา ด้วยเอกสาร ด้วยภาพวาด จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ การดูหมิ่น คนละอันกับอันตะกี้นะคะ การดูหมิ่น เป็นการพูดหยาบคาย พูดดูถูกเหยียดหยาม สบประมาททำให้เสื่อมเสีย ทั้งต่อหน้าหรือการโฆษณา คำด่าหยาบคาย เพื่อให้สะใจคนด่า เจ็บใจคนฟัง เป็นการทำร้ายกันด้วยคำพูดแบบนี้ เขาเรียกว่าการดูหมิ่นซึ่งหน้านะคะ ด่าคนเดียว ผิดคนเดียว ด่าด้วยกันทั้งคู่ ผิดด้วยกันทั้งคู่ค่ะ การด่าว่า ด่าว่า ด่าว่า และด่าว่า อย่าให้อารมณ์มากำหนดคำพูด เป็นการดูถูกและดูหมิ่นผู้อื่นนะคะ กฎหมายที่มีการแก้ไขใหม่
สติข่าวกับผมคิงพีรวัตรนะครับ บอกว่ามีกฎหมายใหม่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาข่มขืนกระทำชำเรานี่โทษสูงสุดประหารชีวิตเลย จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เช็คชัวร์มาแล้วราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ทีนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่มาดูสาระสำคัญกันหน่อยนะครับ วันนี้เราสรุปข้อมูลมาให้ดูกันแบบง่ายๆ ดังนี้นะครับคุณผู้ชม ลองดูข้อมูลนี้ครับ กราฟิกข้อมูลนะครับสำหรับกฎหมายใหม่เนี่ยนะฮะกฎหมายนี้เป็นการเพิ่มโทษพูดง่ายๆ เพิ่มโทษสำหรับคนที่กระทำชำเราและข่มขืนผู้อื่นนะครับอย่างแรกก่อนบทลงโทษของคนที่ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นคำว่ากระทำชำเราสำหรับกฎหมายราชกิจจานุเบกษาที่มีการประกาศเนี่ยได้มีการแก้ไขความหมายเพิ่มเติมด้วย ครอบคลุมชัดเจนครับกระทำชำเราก็คือการที่นำอวัยวะเพศเนี่ยล่วงเข้าไปทางอวัยวะเพศทวารหนักหรือช่องปากนะฮะซึ่งก็หมายรวมถึงอวัยวะเพศทั้งของแท้ของเทียมนะครับดังนั้นโทษจะค่อนข้างหนักนะฮะถ้าข่มขืนผู้อื่นใช้กำลังประทุษร้ายจำคุก 4-20 ปี ปรับ 80,000 ถึง 400,000 ถ้าข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยมีอาวุธ 7-20 ปีนี่คือโทษจำคุกปรับ 140,000 ถึง 400,000 แต่ถ้าเกิดว่าใช้อาวุธโทรมหญิงหรือชายด้วยจำคุกหนักขึ้น 15-20 ปี โทษปรับมากขึ้น 300,000 ถึง 400,000 หรือจำคุกตลอดชีวิตเอาหมวดต่อไปครับถ้าหากว่าไปข่มขืนกระทำชำเราต่อเด็กแล้วฮะไปดูกันครับสำหรับเด็กนะฮะถ้าไม่เกิน 15 มีโทษจำคุก 5-20 ปี ปรับ 100,000 ถึง 400,000 ถ้าเด็กไม่ว่าจะหญิงหรือชายไม่เกิน 13 จำคุก 7 ถึง 20 ปี ปรับ 140,000 ถึง 400,000 หรือจำคุกตลอดชีวิต อันนี้คือเด็กอายุน้อยกว่า กลุ่มแรกนะครับ แล้วถ้าหากว่า มีการใช้อาวุธ ปรับ 200,000 ถึง 400,000 หรือจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ นี่นะครับ แล้วถ้าหากว่า ใช้อาวุธประทุษร้ายด้วยจำคุกตลอดชีวิตเลยครับ ไปดูกันต่อครับ ในหมวดของกระทำชำเราจนเกิดการเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต ถ้าหากว่ากระทำความผิดจนได้รับอันตรายแบบเจ็บสาหัสนะครับ มีคุก 15-20 ปี ปรับ 300,000 ถึง 400,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต แล้วถ้าหากว่ากระทำความผิดจนผู้ถูกกระทำนั้นถึงแก่ความตาย นี่แหละฮะโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ถ้าหากว่าไปกระทำชำเรากับศพนั้นก็มีความผิดเช่นเดียวกัน ไม่แตกต่างกับการที่ไปบันทึกภาพบันทึกเสียงแล้วนำไปเผยแพร่ต่อ การบันทึกภาพก็มีความผิด การเผยแพร่ต่อก็มีความผิด การแก้ไขกฎหมายรอบนี้เพิ่มโทษเพื่อให้ฉุกคิดและตระหนัก แล้วก็ป้องปรามการกระทำความผิดโดยเฉพาะข่มขืนและกระทำชำเรานะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนการกระทำความผิดทางอาญานะครับ ซึ่งเรา ได้เรียนผ่านกันไปแล้วเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ความรู้เดิมนะความจำทบทวนความจำ นะบางคนนั้นอาจจะลืมไปแล้วนะคราวนี้เรามาทบทวนความรู้นะ ว่าความผิดทางอาญานั้นนะ มันเป็นอย่างไรนะครับ ความผิดทางอาญานี้จริงๆแล้วนี่ก็คือเป็นความผิดที่ร้ายแรงนะครับ โทษคือประหารชีวิตนะครับ แต่ว่าโทษทางอาญาเนี่ยมันยังมีทั้งโทษหนักโทษเบานะมันก็ต้องแล้วแต่กรณีนะครับเขาบอกว่าความผิดทางอาญาคือการกระทำที่มีผลกระทบนะกระเทือนต่อสังคมหรือคนส่วนใหญ่ของประเทศ เมื่อบุคคลใดกระทำความผิดจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย มากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำความผิดกฎหมายนะครับ มิได้ถือว่าการกระทำความผิดทุกอย่างร้ายแรงเท่าเทียมกันไม่ใช่นะครับไม่ได้หมายความว่า โทษทางอาญาแล้วมันจะต้องร้ายแรงเหมือนกันทุกคดีทุกโทษอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะมันจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงมันขึ้นอยู่กับการกระทำนะครับดังนั้นการลงโทษนะผู้กระทำความผิดจึงขึ้นอยู่กับการกระทำเขาบอกว่าอย่างนี้ นะ และสังคมมีความรู้สึกนะต่อการกระทำนั้นว่า เป็นอะไรปัญหาสำคัญมากน้อยเพียงใดนะตรงนี้ก็ต้องพิจารณานะครับผู้ที่ รักษากฎหมายนะเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองหรือศาลหรือ อัยการหรือ ทุกคนที่ทางด้านกฎหมายนะครับที่เราได้ เรียนรู้กันนะครับก็ ตรงนี้ก็ รายละเอียดต่างๆนักเรียนดูคลิปแล้วครูก็สรุปตอนท้ายให้ฟังนะครับวันนี้ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของคุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะ ชั่วโมงหน้านะครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ